ร่วมอนุโมทนาบุญ หลังจากที่ตัดสินใจเข้าพิธีอุปสมบทอย่างเรียบง่ายไปเมื่อ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาสำหรับพระเอกหนุ่มอารมณ์ดีเต๋อ ฉันทวิทย์ ธนเสวีนวัฒน์นางชีโชติการาม เพื่อศึกษาพระธรรมคำสอน และทดแทนคุณพ่อแม่ โดยได้รับฉายาทางธรรมว่าชอชิงนอหนูพินทุทอทหาร ยาโน ล่าสุดวันนี้ใหม่ ดาวิกาโฮเน่นางเอกสาวชื่อดังที่เพิ่งจะกลับมาถึงประเทศไทย หลังบินร่วมงานแฟชั่น ระดับโลกกูชิคอลเลกชันใหม่ ประจำฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาวปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศอิตาลีก็ได้ถือโอกาสดีเดินทางไปทำบุญใส่บาตรกับพระเต๋อพร้อมนำเอาภาพบรรยากาศชวนอิ่มใจมาแบ่งปันผ่านอินสตาแกรมเดวเกอร์ โดยหลังจากนั้นไม่นานก็มีแฟนๆ รวมถึงเพื่อนพ้องคนบันเทิงเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นสาธุค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ อนุโมทนาบุญค่ะ สาธุสาธุสาธุและอีกมากมาย